เผ็ดโลด มักตอง
Được cái ờ นี่ตัวมาคนฉกนี่มันปลาสองปลาหยอกเตียตา เมียตา
Đó này đó này
สบายดีพี่น้องยังอยู่ป่าเด้อครัวอาหารก่อน
เออเจอ กอดเลย ไม่ได้กูเป็นไง ว่าจะเป็นกระตุ้นตาแต่เขาเสีย
สีเหลือง
ล้างก็ได้เจ้ากันนะนั่นได้
ขี้มุนขี้มุนขี้ฝุ่นบ่เป็นขี้มุน
อันนี้ทั้งแปดสิบแปด น้ำห้าแปดไม่มาเนี่ยมาเนี่ยไอ้ นี่ไอ้ยืนเจ้าแม่ค่ะเนี่ย
สาวอุ่นเอ็น
แปดสิบแปด
ทำในนี่แบกตะวันนี้
น้องเลย
น้ำปริชา
เลย คือว่าสุดอันโตอันสุดกระจรพรสุดอายอันที่ว่าจะสั่นนะเมื่อนั้น
มันในนี่อันนี้อ่ะหมอ
มา
เด็กทำห้องบาถึงวันนี้มันถึงเรียนกันที่ชาติ โคตรหอม
ซอนพรเฮ็ดลาบ หรือว่าอบกระหอมแซ่บพี่น้องไหม
อันนี้ไม่ใช่มันได้ตะเติงเลยมาอันเลย
นั่นตามเราแล้วก็
แกหน่วยมันเล่าอันนี้แค่หนู
ตรงนี้พระผมม่วนตรงกันให้
แค่นั้น
เกิดสกุลเตนี่
กระเตาเฮียอู
เชื่อของหัวลาน
<laughs> นี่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 มาเบิ่งพ่อใหญ่หัวหลานต่อ
วัดละมวน
โอ้ฉันนี่
คือละเราจะอ้วนเลย
ควันไฟเบิ่ง
เทียบตาคนที่
ในการไหนอ่ะ
นี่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 เราในหัวด่านนี่ ตามมา ธรรมชาติเรามาเอาเรื่องไหน
มา
โอ้ เอือบเกลือ เป็นนัวกระเทียมมันจังหอมมีเพิ่นเป็นว่าปีง
เจ้ากระเทียม
ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ยา แล้วแต่มัก
ตัวนี้อาสา เอาจารย์
พังพรพี่น้องเลย สอนพร
ชอนชอนชอนพวน
เก่งขนาดสู้กับงูเห่างูจงอางบ่ย่านเลยงูจง
โอ้เรียเนี่ย
งูเห่ากับงูจงอาง
เรายอกตะเรียเลย
ตายย้อนลายโตสอนพร เอามือเลยไม่พิมพ์ธรรมศาสตร์
นะเนาะ
เผ็ดโลด มักตอง
หลังจากพักผ่อนแล้วพี่น้อง ตอนแรงๆให้ เบาผ่านเพิ่นไปลัดแรงส่วนเราย่องไปกลางคืนอีกนะย่องไปการอีก ไปลัดแรงนี้ส่วนหลายผลให้เพิ่นไปมีพิมพ์กับน้องนาได้แต่ ปรากฏหน่อไม้
ช่วยอันนี้
หน่อไม้คมๆได้หลายบ่เฮ็ดเพาะ
ผักกระเจียวนี่หรือบ่แม่น
บ่แม่น มันไม่ใส่ ไม่ใส่นะครับ
เฉพาะจึงแข็งๆเนาะ
กินไม่ได้
อืม
สบายดี โซเรา
สบายดี
เยอะเยอะ
อย่าเฮ็ดได้คือมื้อ
มาคิวคิวเตเลย
อย่าเฮ็ดได้คือมื้อเช้านี่ได้ได้ไม่พิมพ์ บาบน้ำไปยืน <laughs> ยืนต่อหน้า วานนี้เพิ่นบ่ได้อาบน้ำ ยืนไกลๆมาให้ยืนแล้ว
มันบ่ออกมา <laughs> เหม็น
ไม่ห้องเลย
พา
พัก
โอ้ ยังบ่ลงมาเนาะ
พอบวมเดียวนะ
ลงป่าบ่จัก
บ่ว่าแต่ลงป่านะ
ลงในเขตเฮา
บ่เคยเนาะ อยู่ลง
บ่เคยไปนะ
ปิ้งสุกแล้วบ่
ได้ไอเดียปลาบักตัง
สอนพรนะอาหารน่ะปิ้งสุกแล้ว
สุกแล้ว
เป็นจั่งใดกินหน่อไม้บ่ได้แกงบ่
อะไร ข้าวก็สุก ฮะ
บ่แกงบ่หน่อไม้ บ่มีไผอยากเนาะ
บ่
แล้วแหละผิดกันย้อนกับหน่อไม้นั่นแหละพี่น้องเอ้ยสิเว้าสู่ฟัง
โอ้
อยู่บ้านแม่พิมพ์ ไปหาหน่อไม้ดุ บางมื้อก็ได้บางมื้อนี่ สามสี่ยอดเพิ่นได้ <laughs> หน่อไม้อยู่บ้าน บ่สู้มีบ่คืออยู่แถวๆเราอยู่นี่อยู่ป่าพอได้กินมาแต่ละปี อยู่บ้าน
ยากพี่น้องเอ้ย
อยู่บ้านหายากเนาะ
หากินอยู่บ้านเฮา
ยากอีหลี
ยาก
ได้มาก็แกง บ่ได้ต้มแกงสู่ลูก สู่ผัวกิน แต่ว่าเฮาน่ะบ่มัก
ขนาดแถวนี้บ่มีคนไปแต่บ่เห็นเห็ดนะ
ผิดผิดกันกับหน่อไม้นั่นแหละบ่มักกินหน่อไม้ โดนๆเทื่อกินอยู่ กินทุกมื้อนี้โอ้ยอมคือกัน
คันบ่กินหน่อไม้ก็บ่มีอาหารกิน ซื้อเอาก็บ่มีเงิน
จะบ่มีเงินบ่มีเงินจะไปหาถามโลด ว่าเงินอยู่ธนาคารใช้เงิน เงินเฮาเบิด
เงินอยู่อากาศ เขาบอก
เงินอยู่ธนาคารเงินเฮาเบิดเงินอยู่ธนาคาร ตัวนี้คือยังอ่อนเนาะ
นี่ นี่มันเน่าแล้ว เห็น
อืมเนาะ
<laughs> คือขี้ไก่
อืม เหม็นเหม็น
นี่ยังงาม ยังขาวอยู่
เออ ตัวนี้ยังอ่อน อยู่ต่ออีกเนาะกลับบ่ได้แล้ว กลับบ่ได้แล้วพี่น้อย ขนาดอยู่ตะพังยังเห็นลม ตุ่มต่ำตุ่มต่ำ ฮอดบ่อนวังใหญ่ๆแห่งเต็ก กว้างกว่านี้อีกลมแรงกว่านี้อีก บ่ได้โทรหาบ่าวพิมพ์จักเขาเจ้ากลับหรือบ่
อันนึงคืออัประอันจีรั่วไม่เละ
Hai là dạ run cái đây. Thôi anh chợ chợ.
คือ กาจือ
Ơi, pring nhâm do. Cái chữ cao mông này á.
เก้าโมงจิ
Cao tông gì đây.
เอโทรมาแกหมูรั่ว
บ่มองกินไปเอ๊ะมาโดนเบ็ดอยู่
Nào.
ไม่หรอ
มาเนี่ยมัวแต่เห็น
มันลุง
Này này cái nó nuôi đọc cái bờ dầu.
เลือ
โจ๊กไง เออ
ไงตัวมาเป็นฉกนี่มันปลาสองปลาหยอดเตียตา เมียตา
คือตลาด
เห็นเบะจะมาเตะเตะจังคือ
จะเดิน
เฮ้ย
ตำกระเบือซื้ออ้อม อ้อมแลน
หน่อไม้ไล่กับแลน
เอ้ยเตอไงยอม
เฮ้ยตำอ้อเล่น ต้มไว้เพื่อมันเปื่อย น้ำอะไรนี่
บ่ม่วนใจเด้เขาเอาเรามาไปแล้วคิดนี่ ซีรีส์ใหญ่
เจาะกระตะกองสวงคำแอเฮ้ยฉันเบิ่ง
อืม
อยากให้มันอยู่ใน วิสินำขึ้นลาวแล้วเนาะ
แจ้งเด้อ แต่เจาะเลย
ที่กว่าพัด
ตำแจ่วกินกับหน่อไม้ต้ม บ่าวพานเพิ่นก็อุ่นจอนฟอน กับอุ่นนก อาหารเฮามื้อนี้ ออมแลนกับหน่อไม้ หน่อไม้ต้ม
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าบ่าวน้าสาวกินข้าวตอนแลงๆนำกันพี่น้องเอ้ย ตัวเองจนลืมเฮ็ดคลิปมีพิมพ์น้องดาวเพิ่นถ่ายให้ ได้ร่วมกันกับอ้าวสองผัวเมียเขาเจ้าใส่เบ็ดใส่มอง ยอมรับว่าเก่งเลย ห้าหกปีแล้วเขาเจ้าสองผัวเมียใส่เบ็ดใส่มองบางมื้อก็ได้ ปลาเคิงปลาใหญ่ อาชีพนี้แต่ละมื้อนี้
อะไรวายพูด
เกือบว่ารับรายได้นี้
บอกแล้วดาวนางปลาย
มื้อละล้านพี่น้อง
นางก็เจาะ
หรือว่ามื้อ สองพันนี่แหละสองพันปลายๆเขาเจ้าใส่มองนะเก่ง
ดาวเจาะ
ดำน้ำ เก่งทุกสิ่งทุกอย่างนะเขาเจ้าพอดีร่วมกันดนเติบเกือบ สามชั่วโมง <laughs> เอิ้นเขาเจ้ากินข้าวเขาเจ้าว่ากินข้าวแล้วกินแต่กาแฟ อ้าวพี่น้องใกล้ๆบ้านนั่นแหละ นายพรานเดือนนี้ไผกะยาคันว่า พ้อกันอยู่ป่าหรือว่าอยู่บ้านนี่ร่วมกันมักมักแขกต้อนรับเขาเจ้าอย่างดีอยู่
ครับผม
อาหารชุดแซ่บ
กินครับ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
ปีนี้ได้กินจักเทื่อแลนแม่พิมพ์
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
ได้กินจักเทื่อแลนปีนี้
เธอเดียวเนี่ย
ใช่ว่าเทื่อเดียวมื้อนั้นก็ได้พากเด้ ลืมแล้ว <laughs> เออ
ไม่ได้กิน
แม่นพี่น้องเอ้ยเว้าหยอกซื่อๆ <coughs> โอ้ย I love you ตลอดเลย
คันปิ้งแห้ง
สวัสดีมาเด้อกินข้าวนำกัน
เอามือบ่ได้กิน
อาศัย น้องเพิ่นเพิ่นได้แลน ได้หลายๆอย่างอยู่ ได้หน่อไม้ ส่ำนี้แล้ว อย่าตกอีกเด้อมื้อนี้เด้อ
จึงนอน
อืม
อิ่ม
จะไปต่อแล้วบ่ได้แล้วฝนตกตลอด สู้บ่พิมพ์บ่ได้บ่พิมพ์บันไดของพักให้น้อง ส่วนพ่อกับแม่นี้มื้ออื่นจักจะได้พักหยัง
พักหน่อไม้
ได้พักแต่ทรงเปียก <laughs> กับเครื่องเปียก <laughs> ฝนตก โอ้มีแต่ในแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
หาสัตว์เยิง เมื่อตะกวงตะฟานเมื่อ
ได้แน่นอนจังหน่อยแม่พิมพ์นี่
มื้ออื่น
อย่าพอนอนเด้อค่อยปลุกเด้อได้ยินเนาะก็ปลุกมาแต่พุ่นได้ห้ามจังหน่อย
เนี่ยเดือนปุ๊บไปเปมาช่วยเล่า
<laughs> เอาถุงยางจังหน่อยสิใส่เกตาปาด <coughs> โอ้ยไอเอ้ยไอ
I love you ใครแน่เนาะ
กินข้าวพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวแล้วสิออกไปเลยได้ไปการ คืนนี้ก็นอนสิบเอ็ด สิบสองโมงมื้อนี้สิลุยต่ออีก สิบโมงกาย สิบเอ็ดโมงยังพี่น้อง ทำนี่เลยสัตว์ออก หากินพี่น้องเอ้ยออกไปการ บ่มั่นใจปานใด มีชาวบ้านห้าหกคนเขาเจ้าไปหากินคือกันเอาน้องมาเจ็ดแปดโตน้องมาไล่ มื้อนี้เขาเจ้าไล่สัตว์ใหญ่เด้ ไล่ หมูป่านั่นแหละเขาเจ้า ได้ยินเขาเจ้ายิง จักหมานจักบ่พี่น้อง คิดลงตลอดนี่ เขตตาปาดเมื่อคืนนี้คืนเมื่อวานก็จับอยู่นี่แหละ ไผทรายหมดพี่น้องเอ้ยพักผ่อนก่อน ออกไปการคนเดียวจักสิมานหรือบ่พี่น้อง ช่วงนี้ ช่วงนี้สาเหตุที่บ่มานฝนตกตลอดอะนะหากินยาก เดี๋ยวเราสิไปต่อพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังมาพักมาตอน ขอบใจทุกคนที่ให้กำลังใจในพานเดือนเด้อหรือว่าไปพ้อกันวิดีโอหน้าพี่น้องบาย